โอเค
ไม่มี
เราไอไรซิโร่
สวอมอยู่ ก็กำแพงแตกนะ
ไปฟาร์มมันเป็นนั้นพี่น้อง
อยู่ไหนอะ
เฮ้ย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 
แบบอะไร
ชนะไม่มีตัวต่อนะตัวต่ออยู่ทีมเรา
แล้วเริ่มแล้วเหรอ
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงเราต่อฟัดติดได้
เชี่ยกูตายไป
หลา
เอ๊ะต่อฟัดติดแล้วล่วงเลยไปเลย
เชี่ยมันหนียังไงตรงนั้นน่ะ
จะเฟกจะดู
เข้าแล้ววางแล้ววางแล้ววางบีวางบี
จะดูเดี๋ยวว่าจะเฟก มาเล่นตัวต่อผมเล่น
เปลี่ยนปืนด้วยว่ะ
กูสุดเลย
ไปเลย
แม่งเป็นระตึกแม่งเล่นแม่งรุดหยอดบุ๊กไอ้เหี้ย
ได้ธนูสวย
ไอ้เหี้ยตัวหลัง
โคตรโชคดีอ่ะ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้เรายังไหวใช่ไหมเรายังไหว
ไวโวแซนลง
เรายังไหวเรายังไหวไปไปเอาไว้เอาไว้
ไม่ใช่เพลง Animal Channel นะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
มันได้ออฟเราใช่ไหม
นะรู้จักว่าสเต็ปไฟด้วยนะ
อย่าพิงมิดแล้วกันเราจะแห้งเรา
ทำไมทีมเราแตกหมดเลยวะ
อ่ะเพื่อนไม่ใช่ตัวต่อเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยใครเล่นทีมทีจัง
ผมโดนอันติยัดเข้าอ่ะโอ้โหจบเลย
เพื่อนขอต่อข้างแล้วกันนะ
เอาซื้อแฟนซีเล่นก็ได้นะอย่างน้อยมันก็จะดีกว่าโกสอ่ะ เพราะว่ายืน
มันเล่นธนูอ่ะ
ไม่มายืนระยะนั้นน่ะมันประชิดโดนกะโดนสเปรย์ก็ตายแล้ว
เอ้าโดนใครวะนะ
เออเจาะแล้วล่ะโอเค
ธนูมา โอเค คนนี้ตัวธนูอ่ะ โคตรเอาทีม
ไม่ล็อกดาวน์
ฝั่งแดงมีกี่คนนะ
สาม
3-2
เสียเปรียบมาก
แต่มีคนเจอเกมหนึ่ง
มันมีคนโยนเกมคนหนึ่ง
คือใครเอ่ย
โอ้โหโห
กูบุกไปกูบุกไม่ได้เลยใช่ไหม
ไปไม่ได้แล้วว่ะ
ต่อล่วงแต่บล็อกแรกโอเคเครียดเลย
น่าผิด
มีตัวปลอม
สวยเพื่อน
เอาของไปเลยโลกาติ เจอธนูใช่ไหม
ทีมเรามีธนูก็หวานหมูแล้ว
ได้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  แต่ไม่มีตังค์แล้วนะไม่มีตังค์แล้วนะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
แล้วเซโร่ถ้ามันมาบอกเลยนะ
เออเอาก็ได้เอาก็ได้
สวยเพื่อน
ฟาร์มธนูอยู่วันหนึ่ง
เออมามันเซ็ตตรงนี้มันง่ายไป ตรงนี้มันเซ็ตยาก
มันมาบอกหน่อย เออเหี้ยติดพิษชิบหายแล้ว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 
แต่ใช่ไหมให้มันงงพอแรกให้งงว่าเรามาทำอะไร
มามันมามันมา
เดี๋ยวมันกินยาฮิวก่อน
อย่าเพิ่งเราฟังเสียง อะไรวะ
อะไรทำอะไร เฮ้ย ไอ้เหี้ย ชิบหาย
ไอ้เขาสองตัวสองตัวสองตัว สองตัวสองตัวมีสองตัวมีสองตัว
เฮ้ย ตีแรงจังวะ ตาย easy หนีไปไหนครับ หนีไปไหนครับ เฮ้ย อยู่ไหน
เฮ้ย
หน้า เรียบร้อย easy bro
โอ้กูจบเลย
ว้าว
น้ำคิวอาร่าวะดิ
110
ปิดคลิป
หันหลัง